ทั้งหมดนี้ที่ทุกคนเห็นกินได้ไม่อั้นจ่ายแค่ หนึ่งเก้าเก้า เน็ตทั้งเนื้อหมูเนื้อวัวและซีฟู้ดร้านชื่อฟูฟูหมาล่าสาขาเจริญราษฎร์เปิดตั้งแต่เที่ยงปิดเที่ยงคืน หนึ่งเก้าเก้า นี่รวมน้ำซุปแล้วก็น้ำจิ้มให้หมดแล้วนะคะ น้ำซุปมีให้เลือกทั้งหมดถึง เจ็ดรสหมาล่ากระดูกหมูต้มข่าน้ำดำเย็นตาโฟต้มยำและเห็ดหอม ทุกโต๊ะจะมีที่คีบแบบนี้ให้นะคะ เนื้อก็จะมีทั้งเนื้อหมูและเนื้อวัวถาดดำและแดงส่วนเนื้อหมูจะอยู่ถาดเหลือง และไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ยังมีซีฟู้ดอีกทั้งกุ้งปลาท้องปลาแซลมอน แมงกะพรุนแล้วก็มีสไบนางด้วยค่ะ ส่วนเมนูเส้นๆก็คือมีหลายแบบสุดๆท้องเต้าหู้แบบม้วนแล้วก็แบบกลม เส้นมันให้ถึง สอง แบบ เส้นตัวนี้อร่อยนะคะ ตัวเส้นมันม่วงแล้วก็ฟักทอง ส่วนตัวเส้นบะหมี่ก็มีถึง สี่ แบบ ก็อีกโซนหนึ่งที่กิ้งไม่ค่อยได้ถ่ายมาเยอะค่ะ คือโซนผักหลายชนิดมาก แล้วก็มีผักอันนี้ด้วยเป็นผักโอชุนถ้าจะกรอบๆหอมๆใบเตย ยังไม่หมดค่ะมีโซนลูกชิ้นอีกหลายลูกชิ้นเลยราคานี้เขารวมน้ำจิ้มให้แล้วค่ะ น้ำจิ้มสุกี้
จะเลือกปรุงเองหรือให้พนักงานปรุงให้ก็ได้
ชอบซีฟู้ดค่ะเปรี้ยวๆดี ของหวานจะมีเป็นแตงโมราคานี้จะไม่รวม